สวัสดีค่ะ จะมาชวนแต่งหน้าฉบับเร่งด่วนนะคะเพื่อนๆ ชวนแต่งหน้า ฉบับ ไปขายของ โอ๊ย ย่อยเขาตา ย่อยเขาตา ย่อยเขากระโต๊ะตา อันนี้ของ Cover Girl อะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าต้องใส่ก่อนรองพื้น <laughs> ใส่หลายๆยี่ห้อ มันจะได้ช่วยกัน <laughs> ใส่ไปเลยก็ใส่ไปเลย หลายๆยี่ห้อไปเลย ทั่วมันดาก ก็เบาอยู่นะคะ ก็ทำเบาๆอยู่ ครีมรองพื้นทีนี้ รองพื้นลง หมด โอ้ยรองพื้นข่อยเบิด รองพื้นลง รองพื้นใช้เป็นของ Shiseido Shiseido ที่แบบมีกันแดดนะคะ อันนี้แบบฟ้าวด้วยเนาะ แต่งแบบฟ้าว ต้องออกไปขายของ ต้องรีบไปแล้ว รีบ เอาซ้ำใดก็เอา มีคนบอกว่า พื้นลงแล้ว แป้งฝุ่นลง แป้งฝุ่นลง หน้าจะได้ไม่แตก เขาบอกอะไรมาทำหมด อยากสวย ทำหมด แป้งฝุ่นลงแล้ว แป้งพับ โบกเข้าไป โบกโบกโบก อ่ะโบกโบกโบก แป้งพับนี่ ของชิชโดนะคะ รีวิว refill ขี้เกียจเอาใส่ตลับตลับมันอยู่ในกระเป๋า ซื้อมายังไม่มีเวลาเอาใส่ตลับ <laughs> คืออันเก่ามันยังไม่หมด ซื้อมา spare ก็ <laughs> ซื้อมาเผื่อไว้ อย่ามันเบิดอย่าข้างแสงบ่มีอาวุธ <laughs> โอเค ว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร หาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย เอ้าเอ้าเป็นบาร์แล้ว คิ้วคิ้ว ทีนี้คิ้วคิ้ว โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิดด้าน โอ้ยเห็นบ่ เหียแล้ว เอาคิ้ว เอาคิ้ว เอางานมงก่อน นี่เหรอ รีบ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  แต่งแบบรีบรีบ เอาคิ้วก็เขียนเขียนไป เขาบอกให้มันอยู่งี้ <laughs> เขาบอกให้อยู่ตรงไหน เขาบอกให้อยู่อย่างงี้เหรอ เออ ไปกะกะเอา อ๋อ เห็นบทเจือดแล้ว เอาอย่างงามแท้เนาะ เอามันพ่อเบิงได้ก็พ่อแล้วแม่ค่ะ คือข้างนี้คิ้วมันจะตกนะคะ คิ้วสีจะตก มันตกอ่ะ ข้างนี้ก็เน้นๆหน่อยดิ คิ้วมันตก มันเป็นยังไง เกลี่ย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 ให้มันเด้งขึ้นหน่อยดิ เกลี่ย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  ให้ขนมันฟู ให้ขนมันฟู เอาเรียบร้อยคิ้ว ไม่เอาอะไรมาก คิ้วเสร็จ ทีนี้ไปตา มาตานะคะ มาตา ฉบับเร่งด่วนไม่ใช้แปรง <laughs> ลูบเลย ลูบเลย ใช้ของอะไรนะคะ นากาอะไรก็ไม่รู้ อะไรฮิตเราซื้อมาใช้ให้หมด เขาฮิตอะไรเราใช้ให้หมด เกลี่ยไปข้างนึงเสร็จแล้วก็อีกสองข้างเราใช้ เราตีคู่เลยนะคะ เราจะเกลี่ย เกลี่ยกลาง ไล่สี เราจะให้เข้ากับสีเสื้อ เราจะใช้สีโทนประมาณนี้นะคะ ใครว่าอะไรดีแล้ว แอบไปซื้อมา แล้วแอบไป F มา เนาะ สมัยนี้เขาเรียก F เนาะ ใครว่าอะไรดี เรา F มาไว้ก่อน คือใช้พู่กันมันไม่ทันใจเรา <laughs> เกลี่ยเริ่มได้แล้ว ตา โอเค ทีนี้เราก็มาจับพู่กันนิดนึง ว่ามันเป็นงานขอบ งานขอบ เก็บให้ตาหวานหน่อยสิ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แต่งหน้าแบบไม่ถึง10 นาที เอาตา รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยหวาน เอาความเข้ม เอาสีนี้เข้าไป ไล่ตานิดนึง พอแล้ว เราเอาแค่นี้ก็พอนะคะ วันนี้เราไม่เอาอะไรมาก เราเอาตาประมาณนึง แล้วก็ปัดแก้ม ปัดแก้ม วันนี้จะใช้โทนเบาๆบางๆนะคะ ปัดแก้ม เอาที่ปัดแก้มหาย ปัดแก้มก็จะหมดแล้ว จริงๆสีนี้จะหมดแล้ว แต่อันนี้ยังเหลือเยอะ เราไม่ใช้สีส้มค่ะ วันนี้จะเกลี่ยสีชมพู เกลี่ยแก้ม ชมพู เบาๆ ไม่เบาแล้ว เริ่มขยี้แล้วทีนี้ <laughs> ได้แล้ว เสร็จแล้ว พอแล้ว นี่ผม โอเค อ๋อ ลืมปาก ปากกัน ปากเราจะเอาสีส้ม เราจะใช้ของสองโทนนะคะ เราสองสี ปากเราจะใช้สีนี้ สีนี้ข้างใน โอ้ ไม่ใช่ สีส้มเป็นของเลฟลอนนะคะ สีเนื้อออกชมพูหน่อย ออกเนิร์ดๆหน่อย แม่ค้าเนาะ เราก็เอาปากเด่นๆหน่อย เวลาคุยกับลูกค้า ไม่มีอะไรมาก เป็นของชิเชโดนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยแล้ว ลอดช่องค่ะ ลอดช่อง